สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งตู้น้ำ SW 584 อย่างถูกวิธีกันนะครับ ให้ลูกค้าทำการดึงจุกออกนะครับ 2. ให้ลูกค้าทำการเสียบสายที่จุดเติมน้ำได้เลยนะครับ 3. ให้ลูกค้าทำการถอดสายออกเพื่อทำการล้างไส้กรอง ตามแบบนี้ได้เลยนะครับ และให้ลูกค้าทำการเปิดน้ำ น้ำตอนแรกจะกลายเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าเป็นผลมาจากคาร์บอน ให้ลูกค้าทำการเปิดน้ำทิ้งไว้สักพัก น้ำก็จะกลับมาใสนะครับ และให้ลูกค้าทำการเสียบสายเข้าที่เดิมครับ ก่อนเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ให้ลูกค้าทำการกดน้ำร้อน และน้ำเย็นออกด้านละ1แก้วครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ลูกค้าทำการเสียบปลั๊ก และทำการเปิดสวิตช์ทั้งสองด้านครับ และให้ลูกค้าทำการทิ้งเครื่องไว้ประมาณ1ชั่วโมง เครื่องก็จะใช้งานได้ครับผม